ครับสวัสดีครับ ก็มาพบกับEP ปล่อยลูกปลาในวันแรกนะครับ การปล่อยลูกปลาเนี่ยในช่วงประมาณสัก 2 3 ถึง 4 วันแรกเนี่ยจะมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างจะสูงหน่อย ก็สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความไม่แข็งแรงของตัวลูกปลาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราปล่อยลูกปลาไปครบ 24 ชั่วโมงแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้อาหารนะฮะ ว่าจะเสียชีวิตมากน้อยขนาดไหนไปดูกันครับ ครับนี่คือผ่านไป 24 ชั่วโมงนะ ใกล้ๆ 24 ชั่วโมงแล้วล่ะตอนนี้ 8 โมงเช้าแล้วเมื่อวานปล่อยตอน 9 โมงเช้า นี่คือปลาตายครับ โอ้โห น่าเสียดายนะ อันนี้ปลาตายวันแรกนะ แปลว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แปลว่า ลูกพันธุ์ไม่ดีฮะ ถ้าเราเตรียมน้ำดีนะ เราเตรียมน้ำดีให้ออกซิเจนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย อย่างเงี้ยแปลว่าลูกพันธุ์ไม่ดีครับ ชั่งดูฮะ เมื่อวานเราเฉลี่ยก็คือ 5 กรัมเนาะ 400 กรัม เอา 5 หารก็ ประมาณ 80 ตัว นะ80 ตัว นะครับ ก็ตีว่าประมาณ100เราซื้อมา 400 เสียตาย 100 25%นี่ที่ถือว่า ลูกพันธุ์ ที่นี่ หรือลูกพันธุ์ชุดนี้ไม่แข็งแรงครับ เพราะโดยปกติเนี่ยเราซื้อ วัน 2-3 วันแรกเนี่ย ควรจะตายอยู่ที่ไม่เกิน 10%ไม่เกินนะฮะไม่เกิน 10%ถ้าเกิน 10%นี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ work เท่าไหร่สำหรับลูกพันธุ์อ้าวล่ะครับ ทีนี้ พอเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำยังไง อันนี้ต้องบอกเลยนะ ต้องถ่ายน้ำ ต้องถ่ายน้ำนะ เปลี่ยนน้ำใหม่ทันทีนะครับจริงๆปกติก็ หนึ่งวันเนี่ยวันแรกเนี่ยต้องถ่ายน้ำก่อน ถ่ายน้ำทิ้งไปนะครับ เติมน้ำใหม่ อันนี้เราต้องถ่ายน้ำแต่การถ่ายน้ำครั้งนี้เนี่ย เราใช้น้ำประปาในการเลี้ยงแน่นอนครับนี่ เกล็ดคลอรีนครับตัวที่เกล็ดลดคลอรีนครับตัวนี้เป็นเกล็ดลดคลอรีนนะครับ ก็เตรียมมาสักช้อนหนึ่งน้ำของผมก็ประมาณไม่ถึง1ลูกบาศก์เมตร ก็เตรียมมาช้อนหนึ่งนะครับ อันนี้เกล็ดลดคลอรีนอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้คือเกลือครับ เราไปดูกันดีกว่าครับ นี่ นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ300ตัว เหลือประมาณ300ตัวแล้วนะเราก็ใส่เกลือ เราค่อยๆใส่บางๆนะฮะเราไม่ต้องใส่เยอะนะ เราไม่ต้องใส่เยอะ บางคนบอกว่าละลายน้ำก่อนดีไหมก็ได้นะ แต่ผมเนี่ย ผม ปกติผมใส่อย่างนี้เลยนะใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ง่ายๆแต่ว่าผม ไม่ใส่เป็นกระจุกแค่นั้นเองนะฮะผมไม่ใส่เป็นกระจุก นะครับ นะใส่ให้ทั่วๆนะฮะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เกลือไว้ทำอะไรฮะอันนี้ต้องบอกเลยครับ เกลือไว้สำหรับในการเขาเรียกว่า ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ทำให้ปลาไม่เครียดนะฮะ เกลือ เสร็จเรียบร้อย ใส่เกลือไปเรียบร้อย ผมใส่น้ำประมาณ 30-40 เซนนะฮะผมใส่น้ำประมาณน่ะเห็นขอบน้ำไหมฮะนั่นแหละประมาณนั้นนะ ประมาณอยู่ประมาณนั้นนะนี่ก็ใส่ประมาณสัก20 เซนแล้วผมก็เติมเกลือลงไปนิดหนึ่ง ในระหว่างเติมเกลือเสร็จเรียบร้อยตัวต่อไปก็คือ เกล็ดคลอรีนครับ เกล็ดคลอรีนเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะเกล็ดคลอรีน ละลายน้ำก่อนก็ได้ ละลายน้ำหน่อย ละลายน้ำง่ายครับพวกนี้ละลายน้ำง่ายนะฮะ แป๊บเดียวจะหมดแล้วครับเห็นไหมฮะเขาละลายน้ำได้ง่ายมากนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะ แล้วเราก็เทลงไปครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ไปนิดเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับอันนี้คือในส่วนของ การผ่านไปวันแรกเนาะ มีการเสียชีวิตค่อนข้างที่จะ โอเวอร์ 25% ของจำนวนลูกปลานี่ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ แล้วก็เราก็เปลี่ยนน้ำเติมเกลือใหม่เซตใหม่เราไม่ใช้ยานะเราไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ เติมเกล็ดเพื่อทำการลดคลอรีนนะครับ ประมาณบ่ายๆของวันนี้ก็เท่ากับว่าเราปล่อยลูกปลาประมาณวันนิดๆเราจะเริ่มให้อาหารนะครับ นะเราไม่ต้องให้อาหารตั้งแต่ปล่อยลูกปลานะอย่าให้อาหารนะฮะ ให้เขาปรับตัวเซตตัวก่อนอย่างน้อยๆ1วันหลังจากนั้นเราให้อาหารครับ ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีการตายเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเราต้องจดค่าไว้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราเลี้ยงเชิงพาณิชย์ครับ สถิติต่างๆเป็นเรื่องสำคัญครับ คาลักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุข นำประสบการณ์ของการปล่อยลูกปลาวันแรกมาแบ่งปันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ episode การเลี้ยงปลานิลในระบบไฮบริดฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ